สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมช่องข่าว Channel กับผมนครินทร์ศรีเลิศนะครับวันนี้เรามาพบกันในช่วงของการพลิกแฟ้มข่าวมีคดีหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะครับที่มีการพูดถึงกันอย่างมากในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าคณะกรรมการปปชนะครับโดยคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเนี่ยนะครับซึ่งเป็นโฆษกของปปชด้วยเนี่ยได้ออกมาระบุนะครับว่าตอนนี้เนี่ยปปชนั้นมีคำสั่งนะครับแล้วก็ออกมาในเรื่องของการเกี่ยวเนื่องกับ คดีที่เกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตของอดีตข้าราชการระดับสูงคนหนึ่งนะครับคนนี้นั้นเป็นถึง อดีตอธิบดีกรมสรรพากรนะครับแต่ว่าได้มีการทุจริตต่อหน้าที่แล้วในการทุจริตเนี่ยนะครับทำให้แผ่นดินนั้นเสียหายไปประมาณ 3,000 กว่าล้านนะครับแล้วทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่ มีการยึดมานะครับแล้วปปชนั้นเข้าไปดูในคดีอยู่ก็คือทองคำนะครับซึ่งทองคำนั้นนะมีมูลค่านะครับถึง871ล้านบาทในปัจจุบันนะครับซึ่งถ้าคิดเป็นจำนวนทองคำเนี่ยก็สูงถึง 20,976 บาทแต่ว่าเป็นบาททองคำนะครับซึ่งมูลค่าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งคดีนี้นะครับได้มีการ สืบสวนกันมาอย่างยาวนานแล้วคนที่ผิดนะครับก็คือ คนที่ชื่อว่าสาธิตรังคศิรินะครับซึ่งคนนี้ได้ถูกศาล แผนกของเรื่องของที่พิจารณาคดีความเกี่ยวกับการทุจริตในหน้าที่นะครับได้พิพากษาไปแล้วว่าให้จำคุกตลอดชีวิต นะครับแล้วก็ทรัพย์สินเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยจะถูกยึดเป็นของแผ่นดินนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่จะยึดมาก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องของทองคำนะครับซึ่งมีมูลค่าถึง 871.56 ล้านบาทนะครับตอนนี้ก็เก็บรักษาอยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธีที่จะส่งมอบให้กับกระทรวงการคลังนะครับยึดเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน ทีนี้นะครับมันนอกจากเรื่องของการยึดทรัพย์ของคุณสาธิตเนี่ยนะครับจริงๆประวัติชีวิตของคุณสาธิตเนี่ยน่าสนใจนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นอดีตข้าราชการดาวรุ่งที่มีความสามารถอย่างมากนะครับครอบครัวดีการศึกษาดีแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเอาความเชี่ยวชาญเรื่องภาษีของตัวเองเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวเองนั้นทำงานอยู่ในกรมภาษีมาอย่างยาวนานนะครับจนกระทั่งขึ้นมาถึงเป็นอธิบดีกรมสรรพากรนะครับซึ่งกรมสรรพากรเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วแหละในเรื่องของการที่ว่า ต้องมีหน้าที่จะต้อง ทำเรื่องของการจัดเก็บภาษีนะครับเพื่อจะเอาเข้ามาเป็นรายได้แผ่นดินแต่ว่าถ้าเกิดว่า อธิบดีนั้นทุจริตเองนะครับโทษนั้นก็จะหนักนะครับแล้วก็พอความเสียหายมันเป็นที่ปรากฏเนี่ยก็จะทำให้ ต้องโทษจำคุกแบบนี้นะครับแล้วก็โดนยึดทรัพย์ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูเส้นทางของชีวิตของคนที่ชื่อสาธิตรังคศิริกันหน่อยแล้วกันนะครับ คือคุณสาธิตเนี่ยมีประวัติที่น่าสนใจเพราะว่าเดิมเนี่ยก็มาจากครอบครัวที่ฐานะดีนะครับ พี่ชายของเขาเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งเป็นถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในสมัยของรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนวันคุณสาธิตนั้นเป็นคนเรียนดีนะครับก็เรียนอยู่ในต่างจังหวัดตอนแรกนะครับเป็นคนจังหวัดแพร่ แล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพมานะครับเรียนที่เซนคาเบียน จากที่จบเซนต์คาเบรียลนะครับเซนต์คาเบรียลนั้นก็เป็นโรงเรียนที่ มีถ้าเราติดตามข่าวเราจะรู้ว่ามีศิษย์เก่าหลายคนนะครับแล้วก็หลายคนนั้นถึงกับเรียกว่าเซนต์คาเบรียล connection นะครับก็เป็นเรื่องของทางการเมืองด้วยนะครับที่ผูกโยงกันก็ คุณสาธิตนั้นจบจากเซนต์คาเบรียลเสร็จก็ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่คณะเศรษฐศาสตร์จากนั้นนะครับก็จบการศึกษาที่เศรษฐศาสตร์แล้วก็ไปเรียนระดับมหาบัณฑิตนะครับปริญญาโทที่อเมริกานะครับ คุณสาธิตก็จบมหาวิทยาลัยที่อเมริกานะครับจบที่แอตแลนตานะครับ ก็ถือว่าอายุยังน้อยนะครับตอนที่จบมาเนี่ยนะครับพอจบเสร็จก็กลับเข้ามารับราชการที่กระทรวงการคลัง นะครับซึ่งตอนที่กลับเข้ามารับราชการเนี่ยนะครับก็ไปอยู่ที่แผนกนโยบายและภาษีนะครับซึ่งดูแลเรื่องของการเจรจากับต่างประเทศตรงนั้นก็ถือทำให้คุณสาธิตเนี่ยก็มีบทบาทมากขึ้นนะครับในกระทรวงเป็นข้าราชการดาวรุ่งคนหนึ่งนะครับแล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็ไต่เต้าขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับก็ในช่วงที่ประเทศเรานั้นมีการ ปฏิรูปเรื่องภาษีครั้งใหญ่นะครับก็คือปี ประมาณปี 2531 ถึง 2534 นะครับรัฐบาลนะก็มีการปฏิรูปนะครับจากภาษี ในเรื่องของภาษีการค้านะครับมาเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม คุณสาธิตนะครับก็ถูกเข้าไปวางตัวเข้าไปเป็นคนหนึ่งที่ทำเรื่องของมาตรฐานภาษีเรื่องนี้กลุ่มแรกๆนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมกำหนดนโยบายร่างกฎหมายต่างๆจนถึงปี 2535 นะครับก็เรื่องของภาษีกฎหมายเรื่องที่เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มก็ประกาศใช้ คุณสาธิตเนี่ยจึงกลายเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับเรื่องโครงสร้างภาษีของกรมสรรพากรทั้งระบบนะครับโดยเฉพาะภาษีมูลค่าเพิ่ม มีทั้งแง่มุมของเศรษฐศาสตร์และกฎหมายเนี่ยครบถ้วนเลยเรียกได้ว่าหาตัวจับได้ยาก อายุราชการเนี่ยก็ยังเหลือเยอะนะครับในที่สุดเนี่ย ก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่งที่สำคัญสำคัญนะครับในช่วงของ รัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นมาเป็นรัฐบาลครับช่วงปี 2551 นะครับก็ตอนนั้นเนี่ยคุณสาธิตก็ขยับขึ้นมานะครับเป็นรองปลัดกระทรวงการคลัง นะครับในปี 2552 แต่ว่านั่งอยู่ในตำแหน่งรองปลัดคือตำแหน่งรองปลัดนี่เราจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นตำแหน่งที่เหมือน คนที่มีความสามารถบางทีก็มานั่งอยู่นะพักไว้เพื่อจะไปตำแหน่งเป็นอธิบดีหรือว่าเป็นผู้อำนวยการในตำแหน่งที่สำคัญสำคัญในกระทรวงคุณสาธิตก็ขึ้นลายบริหารกระทรวงนะครับมาเป็นรองปลัดในปี 2552 แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งรองปลัดได้แค่3ปีครับแล้วก็ถูก ย้ายนะครับไป เป็น ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับซึ่ง ตำแหน่งนี้ถือว่าใกล้นายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าต้องทำข้อมูลเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องอะไรพวกนี้นะครับให้กับ รัฐบาลแล้วก็นายกรัฐมนตรีอยู่ตลอด ก็คือขยับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับในเดือนตุลา 2552 ก็ขึ้นมานั่งในตำแหน่งผู้อำนวยการเนี่ยนะครับซึ่งผู้อำนวยการอันเนี้ยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยเทียบเท่ากับอธิบดี นะครับพอขึ้นมาตรงนี้เสร็จเนี่ยนะครับ คุณสาธิตนะครับก็ได้รับแต่งตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับจากผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับก็ในปี 2553 เนี่ยขยับขึ้นมาเลยนะครับมาเป็นอธิบดีกรมสรรพากร นะครับพอเป็นอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยเรื่องมันก็เกิดขึ้นนะครับในช่วงปี 2552 2553 เนี่ยแหละครับ คือก็มีการใช้อำนาจหน้าที่ไปในเรื่องของความไม่ชอบนะครับเพราะว่ามีบริษัท เหล็กบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับที่แล้วก็มีบริษัทในลูกรวมกันเนี่ยประมาณ 25 บริษัทนะครับเป็นกลุ่มบริษัทเนี่ยนะครับซึ่งได้รับการคืนภาษีผิดปกติเรื่องราวเนี่ยก็มีการ ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับคุณสาธิตเนี่ยไม่ได้คืนภาษีให้กับกลุ่มบริษัทเนี่ยแค่ปีเดียวนะครับในรูปแบบที่มันผิดปกติมากๆทำกันเป็นกระบวนการมาระยะหนึ่งนะครับจนกระทั่งเรื่องเนี่ยนะครับมันไป มาแดงเอาในช่วงสมัยปี 2556 นะครับในช่วงที่สมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็มีข้อร้องเรียนไปนะครับก็เริ่มมีการตั้งกรรมการสอบนะครับ คนที่เป็นกรรมการสอบคนหนึ่งเลยนะครับของเรื่องนี้นะครับก็คือปลัดกระทรวงการคลังในขณะนั้นนะครับก็คือคุณรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่ของกระทรวงนะครับก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนร่วมกับปปช.นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็มีรายชื่อของคนที่อยู่ในข่ายที่ทุจริตในเรื่องภาษีเนี่ยส่งมาให้กรรมการนะครับที่จะลงโทษแล้วนะครับจะคือลงโทษก็มีตั้งแต่ส่งต่อให้กับระบบยุติธรรมนะครับส่งไปศาล แล้วก็มีโทษถึงขนาดต้องออกจากราชการนะครับแต่ว่าในรายชื่อตอนแรกนะไม่มีชื่อของคุณสาธิต รังคศิรินะครับเรื่องของการสอบสวนเรื่องนี้จึงไปตั้งคณะอนุกรรมการแยกนะครับเพราะว่ามีบางคนเนี่ยบอกว่าตัวการใหญ่นะครับที่อยู่ในเรื่องของการทุจริตอันนี้ยังไม่ได้รับการลงโทษนะครับก็คืออธิบดีกรมสรรพากรในขณะนั้นนั่นเองนะครับจนกระทั่งมีชื่อของคุณสุภาปิยจิตตินะครับซึ่งคุณสุภาปิยจิตติเนี่ยนะครับก็เข้ามาสอบสวนในเรื่องนี้ตอนนั้นก็ลงดำรงตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งสำคัญในกระทรวงการคลังนะครับ ก็มาสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยคุณสุภานั้นเป็นอดีตรองปลัดกระทรวงการคลังนะครับก็ปลัดคุณรังสรรค์ก็ให้คุณสุภาเนี่ยเข้ามาสอบเรื่องนี้เพิ่มนะครับแล้วก็มีพยานเนี่ยถึง18ปากนะครับซึ่งซักทอดไปว่า ความผิดครั้งนี้มันไปถึงระดับอธิบดีกรมสรรพากรนะครับเรื่องนี้นะครับก็เลย เข้ามาสู่จุดพลิกผันนะครับแล้วก็ เริ่มมีการชี้มูลความผิดจากปปช.มานะครับตอนแรกเนี่ยก็ อายัดทรัพย์สินต่างๆไว้มูลค่า600ล้านบาทก่อนนะครับตอนแรก คือทรัพย์สินส่วนหนึ่งที่ไปยึดมาเลยนะครับก็เป็นทองคำอย่างที่เราบอกกันแล้วนะครับว่าคือคดีความเนี่ยมันก็ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนะครับไอ้ทองคำมูลค่ากว่า 20,000 บาทที่ยึดได้จากบ้านคุณสาธิตเนี่ยวันที่มาที่กระทรวงการคลังเนี่ยก็มาเป็นเซฟเลยนะครับมีการตรวจนับ กันเสร็จแล้วก็ส่งไปให้กับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเป็นผู้ที่รักษาไว้จนกระทั่งคดีนั้นสิ้นสุดในชั้นปปช.นะครับก็มีคำสั่งให้ตกเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินในตอนนี้นะครับ นะครับอันนี้นะครับก็มีการสอบสวนมานะครับจนมาทั้งปี 2559 อันนี้ก็คือจะเห็นนะครับว่ามันเข้ามาสู่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับคือก็แสดงว่า3รัฐบาลนะที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นะครับเกิดเรื่องขึ้นนะครับมาคุณยิ่งลักษณ์เริ่มสอบสวนนะครับแล้วก็มารัฐบาลคุณประยุทธ์นะครับซึ่งอันนี้ก็มีการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ส่วนนี้นะครับก็มีการ ออกคำสั่งนะครับให้คุณสาธิตนั้นออกจาก ราชการนะครับคือเป็นคำสั่งของกระทรวงการคลังประกาศในราชกิจจานุเบกษาเลยนะครับว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงที่มีความทุจริตในหน้าที่นะครับก็ให้ออกจากราชการไปแล้วขั้นตอนทางคดีต่างๆเนี่ยก็ไปถึงศาลนะครับซึ่งในที่สุดแล้วนะครับ ศาลเนี่ยนะครับก็มีคำสั่งให้ มีคำพิพากษานะครับในศาลชั้นต้นและศาลชั้นอุทธรณ์นะครับให้ยืนจำคุกตลอดชีวิตคุณสาธิตรังคศิรินะครับแล้วก็ยึดทรัพย์ ไปด้วยนะครับ ทั้งหมดนะครับทรัพย์สินเนี่ยก็มีมูลค่าที่ยึดมาได้นะครับตอนนี้ก็ประมาณถ้าคิดเป็นเฉพาะเรื่องของทองคำเนี่ยก็ประมาณ800กว่าล้านนะครับยังไม่รวมทรัพย์สินอื่นๆอีก15รายการ นะครับซึ่งอยู่ระหว่างที่ดำเนินการที่จะยึดมานะครับเพื่อที่จะส่งเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินต่อไป นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นคดีที่เราเนี่ยน่าจะมีข้อคิดนะครับแล้วก็มีเรื่องที่จะพูดคุยกันได้เลยเพราะว่าอันนี้นะครับคือเราเห็นได้ชัดเลยว่าในเรื่องของการทุจริต ประพฤติมิชอบต่อหน้าที่นะครับก็จะทำให้ประเทศนั้นเสียหายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคดีความ ต่อเนื่องมาอย่างเงี้ยนะครับคือไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่งขนาดไหนนะครับในระบบราชการเนี่ยแต่ว่าคุณใช้อำนาจหน้าที่ไปด้วยความที่ไม่ชอบนะครับก็ในที่สุดแล้วเนี่ยก็จะ เรียกได้ว่าโดนข้อกฎหมายนะครับโดนกฎหมายแล้วก็กฎแห่งกรรมนั้นนะครับจัดการด้วยเพราะว่า อันนี้ก็เท่ากับว่าหมดอนาคตไปเลยนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องติดคุกไปอีกกี่ปีนะครับซึ่งคดีนี้นะครับมันเป็นคดีที่ไปขึ้นศาลคดีทุจริตนะครับซึ่งเป็นศาลที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะลงโทษ ข้าราชการนะครับแล้วก็นักการเมืองที่ทำเรื่องทุจริตโดยเฉพาะเลยนะครับก็อันนี้เป็นคดีที่น่าศึกษานะครับจึงเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับในช่วงที่เรียกว่าพลิกแฟ้มข่าวครับสำหรับเรื่องต่อไปนะครับมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวไว้เรามาเปิด เวทีคุยกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีความเห็นกับคดีนี้อย่างไงนะครับแล้วก็มีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องข่าว Channel ของเราด้วยนะครับเพราะอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ